เนี่ยค่ะ ต้นเชอรี่ค่ะมื้อนี้เฮาสิมาเก็บบักเชอรี่ไปตำนะคะ บักเชอรี่พุ่นค่ะโลนอยู่ใต้ล่างก็หลายอยู่นะคะมื้อนี้ก็อันช่วงนี้มันสุกแล้วมันโลนไปแล้วหลายเติบแล้วนะคะเทิงนกมากินนะคะมื้อนี้คิดอยากกินตำ อันผลไม้เห็นเขาเจ้าตำมัน ก็เลยคิดอยากก็เลยอันว่าสิไปหาบักหามหน่อยมาตำแต่ว่าบ่ได้ไปหาก็เลยสิเอาบักเชอรี่อยู่บ้านนี่แหละค่ะ วันนี้เรามาเก็บเชอรี่ไปตำดูนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ ที่จะตำบักเชอรี่นี่ค่ะ เอาเก็บบักเชอรี่เลยนะคะนู่นค่ะ ลูกเชอรี่นะคะ มีหน่วยค่ะเอาหน่วยประมาณนี้แหละค่ะเอาหน่วยเฮิมๆนะคะเนาะ เอาหน่วยเฮิมๆนี่ค่ะ ก็หลายอยู่ค่ะเชอรี่หลายอยู่ นะคะ เดี๋ยวเขาเก็บเชอรี่นะคะ เดี๋ยวเก็บเชอรี่สักก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บเชอรี่ เก็บบักเชอรี่ไปตำนะคะ เดี๋ยวตำแล้วสิเอาให้เบิ่งนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ เมนูตำเชอรี่เพิ่งทำครั้งแรกนะคะ คิดอยากกินค่ะ ก็เลยลองเบิงลองเบิงนะ เดี๋ยวหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวตามไปดูเลยนะคะ เดี๋ยวให้เก็บบักเชอรี่สักก่อนเนาะ เก็บเชอรี่ไปตำก่อนค่ะ เก็บเลยเอาลูกประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่าบักเชอรี่มันบ่ตัวนี้บ่ค่อยส้มนะคะหน่วยดิบก็บ่ค่อยส้มปานใดนะคะ เอาหน่วยประมาณนี้แหละค่ะไปตำ จะได้ออกเปรี้ยวๆหน่อยนิดนึงนะคะ ไปเลยค่ะ เก็บเชอรี่กันนะคะต้นเชอรี่เด้อค่ะไป เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวตำแล้ว เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ตามไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะตำเมนู ผลไม้ที่บ้านนะคะยั่วๆค่ะ คือจะกินบักส้มค่ะพี่น้อง เมนูวันนี้นะคะ ผลไม้ที่บ้านเราเองค่ะ เชอรี่ and มะนาวค่ะ ไปชิมกันเลย ไปชิมกันเลยจ้า อ้าวมดมาจากไหน สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะ เมนูยั่วๆมื้อนี้นะคะ คืออยากกินบักส้มนะคะ ก็เลยเอาผลไม้ที่บ้านนะคะ มีเชอรี่และมะนาวค่ะ บักเชอรี่กับบักนาวนะคะ มาตำนะคะ เป็นเมนู ยั่วๆในวันนี้นะคะ พี่น้อง ยั่วๆจ้า ยั่วๆนะจ๊ะ เป็นตาแซ่บไหม มาค่ะ กินนำกันนะคะ ที่นี่นะคะ เมนูยั่วๆจ้า วันนี้ ไปแล้วค่ะ ไปกิน แซ่บๆค่ะ น้ำลายไหลแล้ว ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ช่อง Story DD by พรรณีค่ะ มื้อนี้มาอีกแล้วนะคะ มื้อนี้วันหยุดอยู่บ้านนะคะ เอ้า มดกัดบัดนี้ วันหยุดค่ะ มื้อนี้อยู่เฮือนนะคะ มื้อนี้คิดอยากกินบักส้มนะคะ ก็เลยหาผลไม้ที่บ้านเนี่ยค่ะ มากินมื้อนี้ โอ้ นั่งกิน บรรยากาศบ้านเฮานะคะ บรรยากาศดีๆ มื้อนี้นะคะ วันนี้มีตำเชอรี่ค่ะ ตำเชอรี่กับบักนาวค่ะ ใส่บักนาวเด้อ แซ่บ ตำเชอรี่ใส่มะนาวค่ะ แล้วก็มีอะโวคาโดค่ะ อะโวคาโด แตงโมค่ะ มื้อนี้เบาๆนะคะ คิดอยากไหมคะ คิดอยากบักส้ม ตอนแรกว่าสิไปเอาบักขามน้อย บ้านยายมาตำอยู่ดอก ก็เลยบ่เอา แต่เอาที่บ้านเรานี่แหละ เอาที่มีที่บ้าน ต้นเชอรี่ เพิ่งเคยกินครั้งแรกค่ะ ตำบักเชอรี่ค่ะ แซ่บค่ะ เอาไปตำเบิ่งเด้อค่ะ แซ่บๆ เชอรี่บ้านเฮาไหมคะ หั่นบักนาวใส่ หั่นบักนาวใส่นำ เชอรี่มันบ่ส้มปานใดค่ะ ก็เลยเอาบักนาวใส่พร้อม โอ้ แซ่บ แซ่บอีหลี เพิ่งลองครั้งแรก อร่อยจริงๆ แล้วตำเผ็ดจักหน่อย แซ่บค่ะ เปล่าไปเล่นน้ำ หมา หน่อยอยู่บ้านลงไปเล่น น้ำภายหน้าละบ่ เอาไปตำกินเบิ่งนะคะพี่น้องแซ่บอีหลี เมนูตำเชอรี่ ใส่มะนาว แซ่บแซ่บ แซ่บเผ็ดค่ะ กินผู้เดียวสิเบิดเล่น เผ็ดเผ็ด กินแตงโมกับ กินแล้วมื้อแลงสิกินข้าวได้บ่ล่ะ เผ็ด ตำเชอรี่ค่ะ โอ้เผ็ด เผ็ดแต่แซ่บค่ะ โอ้ หมดจริงๆแล้วเนี่ย หมดแล้วค่ะ โอ้เผ็ด สดหอน้ำได้ป่ะ กินอะโวคาโดอะโวคาโด อะโวคาโดค่ะ อะโวคาโดก็อร่อยนะมันๆรสชาติมันๆเราจะกินเปล่าๆหรือจะใส่น้ำตาล สิกินแต่อะโวคาโดก็ได้แล้วก็ใส่น้ำตาลหรือเราเอาไปปั่นก็อร่อยนะคะ ปั่นใส่นมก็อร่อยค่ะอะโวคาโด ไป อร่อยนะคะ เผ็ด หาแนวแก้เผ็ดค่ะพี่น้อง อะโวคาโดอะโวคาโด อันนี้หวาน แตงโมหวาน แตงโมหวานอันนี้มัน <laughs> กินปนกัน อันนี้เผ็ด อันนี้เผ็ด วันอยู่บ้านสบายๆ เห็นแต่หน่วยมันงาม เชอร์รี่เนาะค่ะหน่วยมันหน่วยงามพันธุ์นี้จะเป็นเชอร์รี่ บ่ส้มแรงนะคะเอามาตำเลยเอาบักนาวใส่นำเพราะว่า มันบ่ค่อยส้มค่ะ บักเชอร์รี่หวาน กับ ออกเปรี้ยวหวานนะคะแต่ บ่เปรี้ยวหลาย เอามาตำก็แซ่บ บ่คิดว่าสิตำได้เนาะ เห็นเขาเจ้าตำมัน พอดีไปในเมืองแล้วเห็น เขาเจ้าตำผลไม้ขายแหมค่ะคิดอยากเลยโอ้ ออกไปบ้านเดี๋ยวสิไปหาบักขามน้อยมาตำว่าซั้น ก็เลยมาฮอดเรือนแล้วก็เลยโอ้ บ่มีบักขาม ก็เลยว่า อู้ ลองตำเชอรี่มันก็น่าสิเป็นจั่งใด สิแซ่บบ่ ตำแล้วก็แซ่บอยู่ค่ะ ตำแล้วก็แซ่บ เที่ยวรุ่นสิได้ตำกินอีก แต่กี้ โอ้ มันดกเต็มต้นบ่รู้สิเฮ็ดหยังกินก็เก็บกิน ผ่านไปก็เก็บกินเล่นๆ บ่ค่อยได้อันนี้ปานใด ปลูกว่ามันงามแหมค่ะ ต้นมันก็งาม หน่วยมันก็งาม เปาไปไกลๆ ห้ามมาสะบัดน้ำใส่แม่นะ ไปเล่นน้ำขึ้นมา ไปเลยลูกไปเร็วออกไป หมาน้อยไปเล่นทุ่งนาค่ะ บรรยากาศรอบๆบ้านก็สิเป็นไร่นาจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็เลยนั่น บรรยากาศดีๆ มัน เสียงเขาเจ้าตัดหญ้าอยู่ข้างบ้านทางฝั่ง เดี๋ยวสิเบิ่งบรรยากาศไร่นาข้างบ้าน เนี่ยค่ะ บรรยากาศไร่นาข้างบ้าน ที่อาเปาลงไปเล่นน้ำบั่งหั้นค่ะ ตอนนี้ข้าวกำลังจะเขียวค่ะ ข้าวกำลังจะเขียว ข้าวกำลังสิขึ้น นี่แหละค่ะ บรรยากาศข้างบ้าน หลังบ้านเพิ่นก็ไร่นากับบรรยากาศดีอยู่ค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ฝนบ่ตกแดดออก มื้อวานนี่ฝนตกอยู่ค่ะ พี่น้องฝนตกรินๆเนาะ ส่ำนี้ล่ะมื้อวานนี่ฝนริน มื้อนี้บ่ตก นี่ล่ะนั่งกินตำบักเชอรี่อยู่ข้างไร่นานี่ล่ะค่ะ พี่น้องบรรยากาศสวยๆนี่ล่ะค่ะ บรรยากาศสวยๆนะคะ โอ้ เผ็ดพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งบรรยากาศไร่นากับบ้านอยู่ข้างกันเนาะพี่น้อง อ้าว เผ็ดเผ็ดเผ็ดบักเชอรี่ ค่ะ บรรยากาศอันข้างบ้านก็สิเป็นไฮ่นาจั่งซี้ล่ะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ บ่มีหยังเนาะ ก็ตำบักเชอรี่กิน ก็เลยเฮ็ดคลิปตำบักเชอรี่สู่พี่สู่น้องเบิ่งนี่ล่ะค่ะ ว่าบักเชอรี่ตำแล้วมันเป็นจั่งใด มันก็แซ่บอยู่นะคะ บักเชอรี่ ตำบักเชอรี่ บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้อง หัวก็เคยกินนี่ล่ะค่ะ ก็เลยตำบักเชอรี่กิน ก็เลยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องมาทักทายพี่น้อง คิดฮอดเนาะค่ะ ก็เลยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องชมนี่ล่ะค่ะ ถ้าเป็นจั่งใด ถ้าผู้ใดเข้ามาชมคลิปนี้ถูกใจ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่อง Story DD by พรรณีให้แหน่เด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก ก็สิจากลาพี่น้องไปแล้วนะคะ ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะคะ คันจั่งใดก็ผู้ใดเข้ามาชมก็ฝากขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณที่ติดตามที่เข้ามาชมช่อง Story DD by พรรณีนะคะ มื้อนี้ก็จั่งใดก็สิขอลาไปแค่นี้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง เอาไปตำกินเบิ่งเด้อค่ะ บักเชอรี่แซ่บๆ ค่ะ แซ่บอยู่เด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ คิดฮอดนะคะ คิดฮอดอยากเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ก็เลยเฮ็ดคลิปง่ายๆ นี่ล่ะค่ะ มีหยังก็ถ่ายออกมาให้กันเบิ่งนะคะ มื้อนี้ก็ฝากช่องแหน่เด้อค่ะ ฝากช่อง Story DD by พรรณีนี่ล่ะค่ะ จั่งใดก็ฝากให้พี่ให้น้องกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยเด้อค่ะ พี่น้องไทบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ ฮักแพงกันเด้อค่ะพี่น้อง จั่งใดก็กดติดตามกันแหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้จั่งใดก็ขอจากลาแต่เพียงแค่นี้นะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆ นะคะ ทุกคนที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ ช่อง Story DD by พรรณีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย